กลับแล้วเหรอ โอเค กลับแล้วเหรอ จะกลับกับใคร
เอาไงล่ะแม่
จะกลับกับใครก่อน
ยังไง
โอเค
มึงจะกลับได้เหรอ
อยู่ต่อดีกว่านั่นแหละ อยู่ต่อ
โอเคอยู่ต่อ
โอเค จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
อะไรดิ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่น้ำตกนะครับผมน้ำตกบางตะไคร่นะครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามมาก และน้ำตกมันช่างขาว โอ้พระเจ้าน้ำตก
ผู้ใดทวงว่าฉันอ้วนนะบอก เห็นป่ะนี่ กูสิจูดหีมึง
ไปทหารได้ยังเนี่ย
ได้เทนะเลย ไม่ได้เยี่ยงเลยดีได้เทนะก็ได้สิน
ไปเป็นทหารอากาศก็หวังว่าจะได้
ทหารอากาศก็หวังว่าจะได้ขับเครื่องบินแล้ว ว่าจะได้โดดลงโดดล่มแล้ว โอ้ยสุดท้ายว่า2 ปีได้ถ่ายรูปก็แค่ F-16 เท่าเดียว
ทำไมมึงเกิดเป็นตุ๊ด
เพราะมึงเป็นตุ๊ดกูเลยเป็นตามมึงไอ้ควายโง่
กูผิดอีกแล้วอะไรกับกูนี่
เมื่อผู้ชายมากดว้าว
อุ้ยมึง คนนี้มากดว้าวกูด้วยอ่ะ อีดอก ต้องมีใจต้องมีใจให้กู
และผู้หญิงมากดว้าว
มึง รู้จักอีนี่ปะ อีดอกมากดว้าวอ่ะว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยมากดว้าวเนี่ยมันต้องมีเนี่ยมันในใจอ่ะมันต้องแบบต้องเจอกันหน่อยละเดี๋ยวกูทักเลย
เฮ้ย ฉันให้ทำงานไม่ได้ให้เล่น เป็นอะไรเนี่ย
วิชาพังตัว โอ้ยเฮียโตเป็นควายเลยสัตว์
รู้
โอ้เย็ดแค่ชวนกูตุ้มแช่จ้ะโอ้ร้องกูชวน
เดี๋ยวนี้เขาฮิตแอบแซบกันเหรอ เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกู แอบล้าน ทุกวันนี้ผัวยังไม่รู้เลย skill เวลตันไปหมดแล้วอีดอกทอง
โอ้ หานี่เฮ้ยโคตรหลอกเจ๊ก
คิปเปอร์ หัวเนี่ย อันนี้เว้ย อันนี้
จู่ๆเด้อ
ขึ้นมา